นี่นะครับผมก็ถึงสถานีปลายทาง Krungthep Aphiwat แล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับ จากบ้านโป่งมาถึงนี่ ออกจากบ้านโป่งนะครับ ช้าจากกำหนดเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ในกรุงเทพนะครับตามเวลาเลยฮะ ก่อนเวลานิดนึงด้วยนะครับ เอาจากบ้านโป่งมาห้าโมงตรงโดยประมาณนะ ถึงนี่ หกโมงห้านาทีก็เท่ากับใช้เวลาชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองจากบ้านโป่ง ขับรถยนต์ยังทำได้ยากเลยนะครับ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย ก็รับว่าดีมากเลยนะครับรถไฟไทยตอนนี้ จากบ้านโป่งนี่ขับรถส่วนตัวนี้อาจจะชั่วโมงกว่าได้นะครับยิ่งถ้าเป็นเวลาหกโมงเย็นอย่างนี้อาจจะ ปาไปถึงสองชั่วโมงได้นะครับแต่รถไฟ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเองเท่านั้นเอง เร็วกว่าการขับรถส่วนตัวอีกครับ นี่คือรถไฟไทยในปัจจุบันนะครับสุดยอดมากๆเลย เรื่องทางเรื่องอะไรดีแล้วแต่ว่า เรื่องรถนี่อาจจะยังไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะว่าตัวเลือกดีๆอย่างรถนั่งปรับอากาศแบบนี้ยังมีน้อยไปหน่อยอะ แต่ราคาอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ คิดว่าต่อไปคงมีการจัดซื้อมาเพิ่มนะครับรถไฟไทยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆก็เดี๋ยวมารอชมกันนะผมจะคอยอัปเดตให้ชม